อ่ะกล้องเดินนะคะ หนึ่งสองสามเอ๊บไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับกิจกรรมกีฬาและนันทนาการนะคะ พบกับครูดาวค่ะ
ครูลูกจันทร์ค่ะ
เข้มครับ
ค่ะ กิจกรรมดีๆวันนี้ กิจกรรมเติมน้ำให้เต็มแก้วนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ มาพร้อมกันหรือยังคะ
เรานัดหมายกันไว้แล้วว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรม อบอุ่นร่างกายด้วยอะไรดีครูดาววันนี้
เพลงดีไหมคะ บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก
อ่าเราวันนี้เราจะฝึกในส่วนของกิจกรรมทำกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือนิ้วมือ
ใช่ค่ะการหยิบการใช้ช้อนการตัก
เนาะ ใช่ ดังนั้นเรามา บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กกันก็คือนิ้วมือ
พร้อมไหมคะเด็ก
พร้อมยังวันนี้คุณครูจะร้องสด พี่เจมส์กับพี่เอกทำท่าด้วยนะ ทำท่าด้วยนะ พร้อมยัง พร้อมยัง
ๆพร้อมยังคะพร้อม
พร้อมนะ หนึ่งสองสามชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วกลายเป็นตัวนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วแมวเหมียวเรียกเรียกร้องหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไล่ไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วกลายเป็นดอกบัวสวยงามสวัสดีครับสวัสดีค่ะ อีกหนึ่งรอบเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้พี่เจมส์ทำไม่ครบใช่ไหมใช่ไหม
เด็กๆทำกันทันไหมคะ
พี่เจมส์ทำได้ไหมเพลงเมื่อกี้นี้ เราฝึก บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กก่อนก็คือนิ้วมือ
ใช่ เดี๋ยวเรามาทำ
ครูแหละกระโดด
นะ พี่เจมส์ว่าอะไรนะ พี่เอกทำได้เนาะอ่าพร้อมนะขออีกหนึ่งรอบ
เน็ต เน็ตครูมันสะดุด
อ๋อเด็ดเน็ตครูสะดุด
อ่าเพราะนั่นมันสะดุดหาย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  มามา นี่มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่ะพร้อมนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะอ้าวน้องตะวันเข้ามาอีกคนนึงแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาบริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือกันก่อนที่จะไปทำกิจกรรม
ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะร้องเพลงแล้วเด็กๆก็ ทำท่าตามคุณครูนะพร้อมยัง
พร้อมยังคะ
หนึ่งสองสาม ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วกลายเป็นตัวนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วกระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วแมวเหมียวเรียกเรียกร้องหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วแมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วกลายเป็นดอกบัวสวยงามสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เก่งมาก เก่งมากมากเลย
เก่งทุกคนเลยค่ะ
น้องตะวันสวัสดีค่ะน้องตะวันมาใหม่วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาหรือเปล่าลูก
เตรียมแก้วกับขวดน้ำแล้วก็เอ่อช้อนมาไว้ค่ะ
ช้อนใช่แล้วมีมีภาชนะใส่น้ำไหม
พร้อม มีไหมคะ มีภาชนะใส่น้ำไหมคะแม่
มีถ้วยไหมคะ
ไม่ได้เตรียม
อ่า
หรอ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องให้
มีแก้วใบค่ะต้องเตรียมทั่วที่ว่า
น้ำจากถ้วยไปใส่แก้ว
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใหม่ค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
ได้ได้ได้คุณครูรอคุณครูรอ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอน้องก่อนนะคะรอน้องตะวันแป๊บนึง
เดี๋ยวรอน้องตะวันอาทีนี้ระหว่างที่รอน้องตะวันไปเอาถ้วย เตรียมสถานที่ให้พร้อมก่อน
ค่ะ
เด็กๆของครูวันนี้พี่เจมีปัญหาในเรื่องการเคลื่อนไหวพี่เอกมีปัญหาในเรื่องการเคลื่อนไหวดังนั้น อนุโลมให้เอาวางใกล้ๆใกล้ๆตัว
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่า อนุโลมให้วางใกล้ๆตัวนะคะ
ต้องตักน้ำใส่ในนี้อ่ะ
อันนั้นก็ใกล้ไปไหมพี่เจมส์ พี่เจมส์ใกล้ไปไหม
อืม
<laughs> พี่เจมส์ใกล้ไปอ่ะพี่เจมส์ต้องมีช่วงเอื้อมหน่อยเออต้องให้มีช่วงเอื้อมหน่อย
แล้วครูเรียกนะ
นะ
เดี๋ยว
อย่างนี้มันใกล้ไปอ่ะลูก
เดี๋ยวมันตัก มา
อ่ะ
อ่าเตรียมพื้นที่นะ
แม่กูกินนั่นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวหกกินได้กู
พี่เอกเตรียมเตรียมพื้นที่หรือยัง
เต็มแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวรอน้องตะวันก่อนน้องตะวันไปเอาถ้วยอ่าระหว่างรอเทน้ำใส่ภาชนะไว้ก่อน เรารู้แล้วว่าเรามีอุปกรณ์อะไรมั่ง
อืม
แก้วอะไรอีกครูดาว
ช้อนค่ะ
ช้อน
แล้วก็ชามค่ะ
อะไรคะครูเข้ม อ่าขาดไม่ได้เลยคือน้ำ
แต่ถ้าบ้านไหนไม่ถ้าบ้านไหนไม่มีไม่มีชามมีจานเอาจานได้ไหม
จานต้องเป็นจานก้นลึกเพื่อที่จะใส่น้ำได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ขันน้ำได้
ใช่
เหยือกอะไรก็ได้ภาชนะที่สามารถใส่น้ำที่เป็นก้นลึกแล้วก็ใส่น้ำได้แล้วก็
ค่ะ
มีความสะดวกในการตัก
ใช่ต้องต้องตักได้ง่ายค่ะ
นะคะ อ่า อ้าวน้องตะวันมาแล้ว
อ่าน้องตะวันพร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วเรามาเริ่มจากอะไรคะ
ก่อน ก่อนก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมเดี๋ยวเราให้คุณแม่สาธิตให้ดูรอบนึงก่อนนะคะเด็กๆเนาะ
ได้ แล้วเราเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์คือยังไง
ก็เทน้ำค่ะเรามีน้ำอยู่เทน้ำลงใน ชามเลยค่ะ เติมให้เต็มเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวแม่เท
เด็กเทยัง
เทแล้ว
น้องตะวันล่ะคะเทยัง
น้องตะวันกำลังเท
อ่าเดี๋ยวให้คุณครูเข้มสาธิตให้ดูนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ครูลูกจันทร์จะเอาออกไว้ก่อน
อ่า
อ่ะ
มองครู
ส่วนของ
ดูว่าเดี๋ยวลงนี่นะ
ลูกๆครูที่มีปัญหาในเรื่องการเคลื่อนไหวครูลูกจันทร์อนุญาตแล้วว่าให้นำสิ่งของมาไว้ใกล้ๆอุปกรณ์ไว้ด้านข้างใกล้ๆแต่ให้ในอยู่ในระยะเอื้อมมือเนาะให้เด็กๆได้ได้ใช้
ใช่
กล้ามเนื้อแขนนะคะเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ในส่วนของเอ่ ลูกๆที่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เองครูลูกจันทร์ขออนุญาตนะคะ
เว้นระยะห่างให้
เว้นระยะห่างขยับแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะหัวโต๊ะ นะคะ หัวโต๊ะเพราะว่าครูเข้มเขาเคลื่อนไหวร่างกายได้ดังนั้น อยู่ด้านนู้นค่ะครูเข้ม ครูเข้มจะอยู่ด้านหัวโต๊ะที่มีน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะยังไงต่อนะครูดาว
แล้วก็ใช้ช้อนตักน้ำค่ะแล้วก็เดินค่ะเดินมาค่ะแล้วก็ เทใส่แก้วค่ะที่เตรียมไว้
อ่าครูเข้มจะเดินจากหัวโต๊ะด้านหนึ่งนะคะตักน้ำใส่ช้อนตักใช้ช้อนตักน้ำเดินไปอีกใส่แก้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยที่จะต้องเดินอ้อมไปหัวโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ครูเข้มจะไม่มายืนตรงกลาง
ใช่ค่ะก็
นะคะ
ใช้ช้อนตักน้ำจนเต็มแก้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้ครูเข้มสาธิตก่อนหนึ่งครั้งอ่ะเด็กครูเข้มเชิญค่ะ
ระวังน้ำหกด้วยนะคะเวลาตัก เดินตักใส่แก้วอะค่ะ
กิจกรรมนี้เด็กๆได้อะไรครูดาว
ได้เอ่อในการหยิบจับเคลื่อนไหวเนาะแล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็ก
อืม ใช่แล้วอะไรอีกอะไรอีกสำคัญมากอันนี้สำคัญมากครูดาวนึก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 
ความเพลิดเพลินด้วยไหมคะ
นอกจากที่จะทำงานประสานอ่าครูไม่ได้สมาธิ
สมาธิด้วยความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาด้วยค่่ะ
ใช จะสังเกตได้ว่าครูเข้มเดินมาต่อเนื่องตลอด
อันนี้ก็เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดใหญ่
อ่ะให้สังเกตที่ครูเข้มใช่ให้สังเกตที่ครูเข้มเลยนะเห็นไหมครูเข้มจะมีสมาธิมาก
ใช่ ใช่เพราะ
จดจ่อกับน้ำในช้อนถูกไหม่
ใช
กิจกรรมนี้นอกจากที่เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อทั้งมัดเล็ก
มัดใหญ่
มัดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังฝึกนี่แหละสมาธิอืม
สมาธิ
ตักน้ำก็ตักสิ อ่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ อ่า
เต็มยังคะเต็มแก้วหรือยังคะเด็กๆอ่ะพี่เจมเต็มแล้วเหรอ
พี่เจมส์
<laughs> น้องเอกเต็มยังคะเต็มแก้วหรือยังคะ
อ่าเด็กๆทำ
อ๋อคุณแม่ช่วยได้
อ่าผู้ปกครองช่วยได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เช็ด
อ่าอ่าครูเข้มเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะทำไป
เต็ม
ค่ะเด็กๆทำให้เต็มแก้วเลยนะคะใช้ช้อนตักให้เต็มแก้วค่ะ
เรื่อยๆ เอาแค่น้ำหมดก็ได้
ได้ค่ะ
นะเผื่อว่าผู้ปกครองเตรียมน้ำมาไม่เยอะ
ได้ค่ะ
หรือเอาแค่น้ำหมดก็ได้นะคะก็คือให้เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อ ตรงนี้นะคะ พี่เอกโอเคมากเลยพี่เจมพี่เจมหลุดหายไปแล้ว เจมหลุดหายไปแล้ว
น้องตะวันก็เก่งค่ะ
น้องตะวันเก่งมากเลย พี่เจมมาแล้วพี่เจมมาแล้วพี่เจมอ่า เต็มที่เลย เก่งมากเก่งมาก
อ่ามาแล้ว เต็มเกือบเต็มยัง
เด็กๆได้แค่ไหนแล้วลูก
ครึ่งแก้วแล้ว
เด็ก แต่อีกไม่ต้องไม่ต้อง
มันจะพอ
อ๋อ อ่าเด็กๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวครูจะให้เวลาอีกหนึ่งนาทีในการตักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำคืนแล้วเราจะมาแข่งกัน ว่าใครจะตักน้ำได้เยอะกว่ากันในเวลาที่คุณครูกำหนด
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่
เรามีของรางวัลไหมคะ
อ่ะ ของรางวัลเดี๋ยวคุณครูลูกจันนะจะส่งจุ๊บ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 ไปให้ ใครใครชนะเลิศเดี๋ยวครูยังส่ง I love you กับจุ๊บจุ๊บเลย เด็กๆแกล้งแพ้หมดทำไงเนี่ย ฮะ
แกล้งไม่ได้ค่ะ
บอกว่ารางวัลรางวัลยิ่งใหญ่มากไม่อยากได้ขอทุกคนขอเสียสละหมด
โอ้ยน้ำไหลยืดเลยวุ้ย จากน้ำไหลยืด
โอเค
หนูก็ใส่เอา
อ่า อันนี้เด็กๆได้ฝึกเตรียมความพร้อมกันแล้วนะได้ได้พร้อมกันแล้วนะอาทีนี้พอก่อนหยุดก่อน
อ่า เทน้ำคืนค่ะเทน้ำกลับคืน
อ่าเด็กๆหยุดก่อนลูกหยุดก่อนเดี๋ยวเราจะเทน้ำคืนเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันแล้วนะครูลูกจะจับเวลาว่าในเวลาที่กำหนดใครตักน้ำได้เยอะที่สุด
อ้าว
ตกลงไหมลูก
พร้อมไหมคะ
เด็กๆตกลงไหม
เราจะให้เวลาเด็กๆเท่าไหร่ดีคะครูลูกจันทร์
คุณครูจะให้เวลาในการตักน้ำสองนาที
พอไหมคะเวลาเท่านี้พอไหมคะ พอไหมเด็กๆพอไหมคะสองนาที
สองนาทีพอไหมลูก สองนาทีพอไหมคะ
อ๋อ
พอ
อ๋อพอ
อ่ะเราเทน้ำคืนก่อนเทน้ำจากแก้วคืนใส่ชามก่อน
เทหมดหรือยังคะน้องเอก
อ่าหมดแล้วเตรียมพร้อมนะที่สำคัญครูลูกจันทร์จะให้แข่งกับคุณครูเข้ม
อ่าหมด
เจมไหวไหม แข่งกับครูเข้มไหวไหม
ไม่ ไหวขอ ขอขนมส่งมา
ขอขนมต้ม
น้องเอกแข่ง
รอ
โม้จริงๆน้องเอกแข่งกับครูเข้มไหวไหมลูก ไหวไหมโอเคไหม
แม่ต้องช่วยแล้ว
โอเค
อ่าพร้อมค่ะ
น้องตะวันแข่งกับครูเข้มนะเดี๋ยว วันนี้สมาชิกที่จะแข่งกันมีครูเข้มพี่เอกพี่เจมส์แล้วก็น้องตะวันสี่คนนะคะ จะจับเวลาสองนาที
สองนาทีพร้อมนะคะ
ถ้าใครชนะอ่ะใครชนะคือได้รางวัลจากครูลูกจันทร์ไปคือจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
จุ๊บจุ๊บนะ
เจมส์อยากได้ไหม
เดี๋ยว
รางวัลเนี้ยยิ่งใหญ่มาก
จุ๊บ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 ไงโอเคเดี๋ยวจับเวลาสองนาทีนะเดี๋ยวฟังคอยฟังสัญญาณจากครูจะนักครูดาวถอยหลังเรา
ได้ค่ะ อ้าว
สองนาทีถ้าหยุดแล้วใครได้น้ำเยอะมากที่สุดคนนั้นชนะแต่ถ้าครูเข้มชนะครูจันไม่ให้นะรางวัลอะครูจะให้เฉพาะเด็กๆนะลูก
อ่า โอเคไหมคะ อ่าพร้อมนะ
อ่า
หนึ่งสองสามไปค่ะ
อ่ะไปเริ่มได้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ตักน้ำให้ได้เยอะที่สุดเลยนะ เด็กๆเร็วผู้ปกครองช่วยได้ผู้ปกครองช่วยได้ เด็กๆตักน้ำให้ได้เยอะที่สุดลูกช่วยได้ช่วยได้ผู้ปกครองช่วยเลยค่ะ
เดิน
พยายามอย่าให้น้ำหกนะคะไม่ต้องรีบค่ะ
น้องเอกสู้ๆน้องเอกสู้ๆตะวันสู้ๆตะวันตักน้ำแล้วลูกแล้ว
นะ
น้องตะวันตักน้ำเร็วอุ้ยครูเข้มไปได้แล้วนะครูเข้มได้หลายช้อนแล้วนะ เจมเจมน้ำอยู่ในช้อนมากกว่าลูกที่ตักไปนะ ฮะ ทำไมลักษณะเหมือนไม่มีน้ำเลยในช้อนนะเจม
ไม่รู้ด้วยว่าเต็มหรือเปล่า
ไม่รู้ด้วยตักลงแก้วไม่ให้ลงแก้วนะลูกเด็กๆตักน้ำไปให้ลงแก้วนะไม่ใช่ตักออกล้นข้างนอกนะ ตะวันสู้สู้เราเชียร์น้องดีกว่าน้องเล็กสุด เชียร์น้องดีกว่าตะวันสู้สู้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 
เอาครูเข้มแล้วเด็กๆจะเต็มแล้วครูเข้ม
เอาลืมลืมเชียร์ครูเข้มเนี่ยทำไมเนี่ย
ครูเข้มยังไม่ยังไม่ครึ่งแก้วเลย เร็วหน่อย
ช้ามากเลยครูเข้มอดรางวัลจากครูลูกจันทร์ละ
ครูเข้มบอกว่ารางวัลนี้ขอสละสิทธิ์ให้เด็กๆดีกว่า
เอา ไม่มีใครอยากได้รางวัลนี้เลยอ่าพี่เอกสู้สู้พี่เอกสู้สู้เจมสู้สู้เร็วใกล้เวลาแล้วนะใกล้เวลา เร็ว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 
อย่างไร
เร็วเร็ว เร็ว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 ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้ว
มองมือด้วยมองมือด้วย
ใกล้แล้ว
จัดดูใจคนเล็ก
เอาครูเข้มแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เด็กๆใกล้เต็มแก้วแล้วนะคะคุณครูเข้ม
ครูลูกจันนับแล้วนะสิบ
เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ
เจ็ด
็ด หก
หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
หมดเวลา
เอาหมดเวลานะ
เรามาดูกันดีกว่าเนาะ
วางช้อนวางช้อน
ว่าใครจะได้ปริมาณน้ำที่เยอะ
อ้าวชูหยิบแก้วขึ้นมาขอดูหน่อยใครที่เป็นแก้วคุณคุณเอียงให้ครูดูเอียงใส่กล้องถ้ามีแก้วใสเทใส่แก้วใสมาโอ้โห
พี่พี่เอกครึ่งแก้วเลย
เดี๋ยวใส่ก็
ของน้องตะวันอยู่ไหน โอ้น้ำพี่เอกเยอะมาก ครูเข้มไปส่องใส่กล้องเลยของครูเข้มได้แค่ไหน ดูของครูเข้มดูของพี่เจมส์เนี่ย
เด็ก จับ
พี่เจมส์ก็ได้เยอะอยู่
ให้
พี่เจมส์ยกขึ้นมาเนี่ย
อาชุด
พี่เจมส์ยกขึ้นมาปุ๊บหกเลยโอ้โหพี่เจมส์ก็ได้เยอะอ่ะ
โอ้โห
ดูของครูเข้มของน้องตะวันนะลูก
เอาน้องตะวันไปไหนแล้ว
ที่เอาแก้วใส่ก็ได้
น้องตะวันไปไหนแล้วลูก น้องตะวันไปหาแก้วใสมาเหรอ
เตรียมมือลูก
เด็กๆได้รางวัลจากคุณครูลูกจันทร์ทั้งหมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยยกเว้นครูเข้ม ครูเข้มไม่ได้รางวัลจากครูเลยนะ
กิจกรรมเติมน้ำให้เต็มแก้ววันนี้ของเราก็
เดี๋ยวรอน้องตะวันแป๊บนึง
โอเคได้ค่ะ
น่าน่าน่าจะไป
น่าจะไปเอาแก้วใส
ใช่ใช่น่าจะไปเอาแก้วใสมา
อ๋อมาแล้วค่ะใช่แม่ไปเอาแก้วมา
ใช่ไหมใช่ไหม ไปเอาแก้วใสมาใช่ไหมอ๋อขอดูของน้องตะวันก่อนดูผลงานหน่อย
โอ้เยอะมาก
โอ้ โอ้ ไหนทุกคนโชว์ใส่กล้องสิ โชว์น้ำใส่กล้องสิ โอ้โห
อื้อหือ
สรุปใครแพ้พี่เจมส์ใครแพ้
พี่เจมส์หรือเปล่าพี่เจมส์แพ้หรือเปล่า
ใครได้น้อยที่สุดพี่เจมส์ดู
ครูเข้ม
อ่า
โอเค โอ้ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เก่งมากมากๆเลย
ได้รางวัลจากคุณครูลูกจันทร์ไปเลย
อ่ะ คุณจันโชว์หน้าก่อนจุ๊บ จุ๊บจุ๊บให้เด็กๆทุกคนเลยจุ๊บจุ๊บพี่เจมส์จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บพี่เจมส์พี่เอกน้องตะวันจุ๊บจุ๊บเอารางวัลไปเลย นี่อ่ะเด็กๆเก่งมากนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวให้คุณครูดาวสรุปว่า
ค่ะ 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 ค่ะกิจกรรมกีฬา
กิจกรรมเราได้จากได้อะไรบ้างนะ
ค่ะกิจกรรมเติมน้ำให้เต็มแก้ววันนี้ก็ได้เนาะความสัมพันธ์ระหว่างสายตา
เราจะกินนะ
การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อเอ่อมัดใหญ่ในการเคลื่อนไหวเดินระหว่างจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งส่วนนักเรียนที่เอ่อไม่สามารถที่จะเดินได้ก็จะได้ในการเคลื่อนไหวเนาะแค่แล้วก็ในการหยิบจับ
อืม มัดใหญ่ อ่า ได้ ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ใช้ช้อนตักอาหารเข้าปากได้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่สำคัญเด็กๆได้ สมาธิ
ใช่ค่ะ
นะได้สมาธิเพราะว่าเด็กๆจดจ่อการทำกิจกรรมนะคะ
ใช
ในการ
่ค่ะ
ใช้ช้อนตักน้ำนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญวันนี้เด็กๆสนุกไหมแข่งกิจกรรมกันวันนี้แข่งเล่นตักน้ำกันสนุกไหมคะ
ค่ะ
สนุกครับ
สนุกคร
ค่ะวันันี้ก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆและผู้ปกครองนะคะที่ให้ความร่วมมือเนาะ
บ แล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรจะฝากบ้างครูเข้มวันนี้ขอไมค์ให้ครูเข้มนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
กิจกรรมที่เราฝึกแล้วให้ผู้ปกครองไปเสริมอะไรได้บ้างไหม
ครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับอ่าถ้า อาจจะช่วยเสริมให้น้องๆนะครับที่ว่ายัง หยิบ
แม่แม่เดี๋ยว
แก้วทานน้ำเองไม่ได้หรือหยิบขวดน้ำทานน้ำเองไม่ได้นะครับก็อาจจะฝึกให้น้องๆครับถือแก้วถือ
เอา ที่กรอบกินไป
ขวด น้ำครับที่จะดื่มใช้ช้อนในการรับประทานอาหารได้ด้วยนะครับผมครับ
เป็นประโยชน์ การ
ครับครับ
ครับผม
เนาะในการของน้องนะคะแล้วก็
แต่ได้เยอะสุดละ
เด็กไม่ได้เข้ามาดูทำกันกรุงเทพวันนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับผู้ปกครองท่านใดครับที่เข้ามารับชมการสอนออนไลน์ของเราไม่ทันนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามที่ เพจของเรานะครับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับและทางช่องทางช่อง YouTube ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีได้เช่นกันนะครับแล้วก็ต้องฝากขอให้ผู้ปกครองท่านท่านรับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็น ค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดังนั้น เรื่องสุขภาพต้องดูแลให้ดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าให้เป็นหวัดไม่สบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งอยากฝากในส่วนของกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ณช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ช่วงบ่ายค่ะ
อ่าใช่เราจะมีช่วงบ่ายทุกวันนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนะคะในวันที่เราเปิดเรียนนะคะ ก็เด็กๆที่ไม่สามารถมาเรียนในระบบออนไลน์ได้ก็เรียนระบบออนไลน์ทางบ้านทุกวันนะคะทุกมีกิจกรรมกันไปทุกวันมีทุกวัน
ใช่ค่ะก็จะมีกิจกรรมทุกวันค่ะ
เวลาก็คือเวลา
บ่ายสองโมงค่ะ
บ่ายสองโมงนะคะ ทุกวันนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณครูทั้งสามคน
ก็ขอลาก่อนค่ะ
ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับกิจกรรมอื่นๆในครั้งหน้าวัน
ครับผม
ใช่ค่ะขอ
นี้ก็
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี ค่ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ้านไปเดิน